เดี๋ยวให้พวกเราก็ออกจากสมาธิกันมา นั่งละสังโยชน์นั่งละความเพลิน ในอารมณ์ กิจของเราก็มีเท่านี้แหละ นะ เพราะความเพลินก็คือสังโยชน์ นั่งละความเพลินก็ได้การละสังโยชน์ไปในตัว และท่านได้ ละได้เร็วดุจกระพริบตาก็ชื่อว่าเป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ เราก็พยายามรู้ตัวให้ไวละให้ไว ดูไปที่จิตของเราเนี่ยดู จิตของเราที่เป็นกิริยาที่รู้แจ้งเนี่ยนะ รู้มาหลายปุ๊บเนี่ยรีบละรีบวาง นะ คือหรือจะใช้ว่านึกถึงลมหายใจไว้ก็ได้ นะ ถ้าสิ่งที่รู้มาเนี่ยมันไม่ใช่ลมหายใจเนี่ยนะก็รีบ รีบทิ้งเลย นะอย่าปล่อยให้จิตรับรู้อารมณ์นั้นไปนาน นะ รู้อารมณ์นั้นไปนานก็ เกิดนิสัยความเคยชิน ในการได้มาซึ่งภพในการได้มาซึ่งชาตินะ เป็นภวตัณหา ตัณหาในการ ได้ภพ เราก็พยายามละพยายามทิ้งเรื่อยๆ เวลาจิตเราตั้งอยู่กับลมหายใจ อันนี้ก็คือสมถะ เวลาเราเห็นการเกิดการดับ ขณะที่เพลินจะเห็นเกิดขณะที่ละความเพลินได้จะเห็นดับ นี่เรียกว่าเป็นวิปัสสนาเป็นปัญญาที่เข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ เราก็ได้ธรรมจริยายะ นะได้สมจริยายะมา ทำสม่ำเสมอต่อเนื่องความต่อเนื่องนี่ต้องพูดกันถึง วินาทีต่อวินาทีเลยนะให้มีความต่อเนื่องติด ต่อเนื่องกัน หรือถ้าห่างไปหน่อยก็อาจจะ เป็น วันละ3เวลาอย่างนี้อย่างที่พระองค์ได้ตรัสไว้นะ แต่ถ้าเราเพิ่มความถี่ได้มากกว่านั้นก็เป็นสิ่งที่ดี นะ จะได้ เอาให้ถึงทุกขณะจิตเลยทุกขณะจิตเรามีความรู้ตัวตลอดเลย นะ ได้อย่างนั้นก็ดี นะทีนี้เรามาดู พุทธประวัตินะ ของพระศาสดา วันนี้เรามาต่อใน หัวข้อที่4ในหนังสือตถาคตหัวข้อที่4นะ พระสูตรนี้มาจาก พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐในเล่มที่14หน้าที่171หัวข้อที่245พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ภิกขุผู้ฉลาดในฐานะ และอาฐานะนั้น ย่อมรู้ว่า ข้อนี้มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาส ที่จะมี คือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียวจะมีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ สององค์ เกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ก่อนไม่หลังกัน นั่นไม่ใช่ฐานะ นั่นไม่ใช่โอกาสที่จะมีได้ ส่วนฐานะ อันมีได้นั้น คือ ข้อที่ในโลกธาตุอันเดียว มีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระองค์เดียวเกิดขึ้น นั้นเป็นฐานะ ที่จะมีได้ อันนี้ตรัสกับพระอานนท์ ในเรื่องของการ บังเกิดขึ้นของ ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย จะมาซ้อน กันในโลกธาตุเดียวกันเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่จะเป็นไปได้ มีพระสูตรอื่นอีกไหมที่ทรงตรัสไว้มีก็คือตรัสกับพระสารีบุตร ตรัสกับพระสารีบุตรนั้น ใน ตรงนี้ นะ ในฉบับหลวงเล่มที่11หน้าที่88ข้อที่91ตรงนี้ พระสารีบุตรเนี่ยสรรเสริญพระผู้มีพระภาค โดยอเนกปริยาย นะ แล้วก็สรรเสริญมาถึงประเด็นนี้ และในตอนสุดท้ายเนี่ยพระศาสดาเนี่ยทรงรับรองคำพูดของพระสารีบุตร แล้วก็ยังบอกให้พระสารีบุตรเนี่ยกล่าวธรรมปริยายนี้เนืองๆแก่ ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา นะ อันนี้ก็เป็นพระสูตรที่เรานำมาเปิด ในทุกๆวันตอนเช้าที่วัดนาป่าพงทุกวันนะ เพราะว่าเป็นพระสูตรที่พระศาสดาให้ พระสารีบุตรเนี่ยกล่าวเนืองๆนะกับอุบาสกอุบาสิกา นะกับภิกขุภิกขุณี พระสารีบุตรบอกว่าเนี่ยถ้ามีสมณพราหมณ์ นะ บางคนเนี่ย มาถามว่าท่านสารีบุตร สมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่น ที่ได้มีในอดีต ท่านที่มีความรู้ เยี่ยมยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค ในสัมโพธิญาณมีไหม พระสารีบุตรบอกว่าเมื่อเขาถามอย่างนี้ข้าพระองค์พึงตอบว่าไม่มี นะ ถ้าเขาถามว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่น ที่จักมีในอนาคต ท่านที่มีความรู้เยี่ยม ยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค ในทางสัมโพธิญาณ จักมีไหม เมื่อเขาถามอย่างนี้ข้าพระองค์พึงตอบว่า ไม่มี ถ้าเขาถามว่าสมณะ หรือพราหมณ์เหล่าอื่น ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ท่านที่มีความรู้เสมอ เท่ากับพระผู้มีพระภาค ในสัมโพธิญาณมีอยู่ไหม เมื่อเขาถามอย่างนี้ ข้าพระองค์พึงตอบว่า ไม่มี ถ้าเขาถามว่า สมณะ หรือพราหมณ์เหล่าอื่น ที่ได้มีในอดีต ท่านที่มีความรู้เสมอ เท่ากับพระผู้มีพระภาค ในสัมโพธิญาณมีไหม นะ อดีตนะมีความรู้นะเท่ากับพระพุทธเจ้าเนี่ยมีไหม เมื่อเขาถามอย่างนี้ข้าพระองค์พึงตอบว่ามีอยู่ ถ้าเขาถามว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่น ที่จักมีในอนาคต ท่านที่มีความรู้เสมอ เท่ากับพระผู้มีพระภาคในสัมโพธิญาณ จักมีไหม เมื่อเขาถามอย่างนี้ ข้าพระองค์พึงตอบว่า มีอยู่ ถ้าเขาถามต่อว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่น ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ท่านที่มีความรู้เสมอ เท่ากับพระผู้มีพระภาค ในสัมโพธิญาณมีไหม เมื่อเขาถามอย่างนี้ ข้าพระองค์พึงตอบว่า ไม่มี ถ้าเขาถามว่าเหตุไรท่านจึงตอบรับเป็นบางอย่างปฏิเสธเป็นบางอย่าง เมื่อเขาถามอย่างนี้ข้าพระองค์พึงตอบว่า นี่แน่ท่าน ข้อนี้ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์ ได้รับเรียนมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะทั้งหลายในอดีต เป็นผู้มีความรู้เสมอ เท่ากับเราในสัมโพธิญาณ นะเนี่ยถ้าในอดีตถ้ามีความรู้เท่ากับพระองค์ในสัมโพธิญาณเนี่ยก็คือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเหมือนกันนี่แหละ นะและถ้าเป็นตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็คือ มีความรู้เท่ากับพระองค์ นะ ในอดีต ข้อนี้ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์ได้รับเรียนมาเฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทั้งหลาย ในอนาคต จักเป็นผู้มีความรู้เสมอ เท่ากับเรา ในสัมโพธิญาณ ในอนาคตก็เช่นเดียวกัน ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะที่จะมีในอนาคตเนี่ย จะมีความรู้เท่ากับพระองค์ในสัมโพธิญาณนะคือการตรัสรู้ได้ด้วยตนเอง นะ และสุดท้าย นะ ที่เป็นคำตอบเหมือนกับที่ บอกกับพระอานนท์เนี่ยก็คือ ข้อนี้ข้าพเจ้าได้สดับมา เฉพาะ พระพักตร์ได้รับเรียนมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า ข้อที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะ สองพระองค์ จะเกิดพร้อมในโลกธาตุเดียวกันนั้น ไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่โอกาส นั่นไม่ใช่ฐานะ ที่จะมีได้ เพราะนั้น มันไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้ที่ ความบังเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ยจะเกิดขึ้นมาพร้อมกัน สองพระองค์ในโลกธาตุเดียวกัน นะ ซึ่งพระสารีบุตรบอกว่า เมื่อข้าพระองค์ถูกเขาถามอย่างนี้ตอบอย่างนี้ จะนับว่าเป็นการกล่าวตามพุทธวจนะที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้วแลไม่ ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำไม่จริงแลหรือ ชื่อว่าแก้ไปตามธรรมะสมควรแก่ธรรมะแลหรือ ทั้งการโต้ตอบ อันมีเหตุอย่างไรๆมิได้มาถึงสถานะ อันควรติเตียนแลหรือ เห็นไหมสังเกตว่า แม้แต่พระสารีบุตรเนี่ยซึ่งเป็นผู้เลิศทางปัญญาอัครสาวกเบื้องขวา กล่าวสรรเสริญพระศาสดา นะ แล้วเนี่ยยังต้องกลับมาถามพระศาสดาเลยว่าการที่ท่านเนี่ยกล่าวสรรเสริญไปแบบเนี้ย พูดแบบเนี้ยตอบแบบเนี้ยนะสมควรไหมเหมาะสมไหมนะ ดังนั้น การที่ใครจะ มาสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเนี่ย โดยใช้ ความเห็นตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสเพราะเราไม่ได้ เป็นผู้มีความรอบรู้ในคุณธรรมของพระผู้มีพระภาคนะ ดังนั้นการจะกล่าวสรรเสริญพระศาสดาก็ต้องกล่าวสรรเสริญ ตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้นั่นเอง นะ ดังนั้นในประเด็นนี้ก็จะ ประเด็นของการที่ อรหันตสัมมาสัมพุทธะสองพระองค์จะเกิด พร้อมในโลกธาตุเดียวกันนั้นไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสนั่นเป็นฐานะที่จะมีไม่ได้ก็ตรงกันกับที่ พระศาสดาได้ตรัสไว้กับพระอานนท์ นะ ทีนี้มาดูว่า คำว่าโลกธาตุ บางคนอาจจะมีความรู้ในเรื่องของโลกธาตุนะว่าโลกธาตุนั้นเป็นอย่างไร นี่ถ้าเราไปดูในเรื่องของโลกธาตุ โลกธาตุเนี่ย บางคนอาจทราบว่ามี สหัสสีจุลนิกาโลกธาตุ นะอันนี้ โลกธาตุอย่างเล็ก ทวิสหัสสีมัชชิมิกาโลกธาตุ อันนี้เป็นโลกธาตุอย่างกลาง ติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุ อันนี้เป็นโลกธาตุอย่างใหญ่ คำว่าโลกธาตุเนี่ย นะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่มาบังเกิดในโลกธาตุเดียวกันเนี่ย ถ้าเราทราบแค่นี้เนี่ย เราอาจจะมองว่า อย่างนี้ใน ของเราเนี่ยอาจจะเป็นสหัสสีจุลนิกาโลกธาตุเนี่ยมี ตถาคตได้บังเกิดขึ้นอย่างนี้ในทวิสหัสสีมัชฌิมิกาโลกธาตุหรือในติสหัสสีมหาสหัสสี โลกธาตุเนี่ยอาจจะมีพระผู้มีพระภาคเกิดขึ้นในโลกธาตุนั้นนั้นด้วยหรือเปล่า นะ สามโลกธาตุเนี่ยแบ่งอย่างไร นะไปดูที่พระองค์ตรัสไว้ อันนี้เป็นพระสูตรที่ พระอานนท์ได้กล่าวถึงสาวกของ พระสิกขี อรหันตสัมมาสัมพุทธะนามว่าอภิภู ยืนอยู่ในพรหมโลก นะ ยืนอยู่ในพรหมโลกแห่งสหัสสีโลกธาตุแล้วก็ เปล่งเสียงให้ทั้ง สหัสสีโลกธาตุเนี่ยได้ยินทั้งหมด ซึ่งพระอานนท์ก็เลยถามว่า ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเล่า ทรงสามารถที่จะทำโลกธาตุเท่าไรให้รู้แจ้งด้วยพระสุรเสียง พระศาสดาเลยตอบว่าอานนท์นั่นสาวกส่วนตถาคตนั้นนับไม่ถ้วน นะ ก็ตรัสอย่างนี้พระอานนท์ก็ถามอีกสองครั้งพระผู้มีพระภาคก็ตรัสซ้ำกันอย่างนี้แหละ แล้วก็เลยเล่าเรื่องของโลกธาตุให้ฟังว่า อานนท์ จักรวาลหนึ่งมีกำหนดเท่ากับโอกาสที่พระจันทร์พระอาทิตย์โคจร ทั่วทิศสว่างไสวรุ่งโรจน์ โลกมีอยู่พันจักรวาลก่อน ในโลกพันจักรวาลนั้น มีพระจันทร์พันดวงมีอาทิตย์พันดวง มีขุนเขาสิเนรุพันหนึ่งมีชมพูทวีปพันหนึ่ง มี อมรายะโคยานะ พันหนึ่งมีอุตรกุลุพันหนึ่งมีปุพพวิเทหะพันหนึ่ง มีมหาสมุทร4,000มีท้าวมหาราช4,000มีเทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกะพันหนึ่ง มีเทวโลกชั้นดาวดึงส์พันหนึ่งมีเทวโลกชั้นยามาพันหนึ่ง มีเทวโลกชั้นดุสิตพันหนึ่ง มีเทวโลกชั้นนิมมานรดีพันหนึ่ง มีเทวโลกชั้นปรนิมิตวสวัตตีพันหนึ่งมีพรหมโลกพันหนึ่ง ดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าโลกธาตุอย่างเล็ก นี่ขนาดอย่างเล็กนะ มีอย่างละพันพันพันซึ่ง ดูแล้วก็ใหญ่มาก ซึ่งเราจะมองว่าตรงนี้เป็นระดับของความใหญ่ในระดับของระยะทาง นะ และพระองค์บอกว่า ในพันจักรวาลโลกเนี่ยคูณโดยส่วนแห่งพันโลกธาตุนะ จะเป็นโลกธาตุอย่างกลาง นะ ซึ่งมีล้านจักรวาล นะ ในพันจักรวาลเนี่ยคูณโดยส่วนแห่งพันเนี่ยเป็นโลกธาตุอย่างกลางคือทวิศาสตร์สีมัชฌิมิกาโลกธาตุ นี่ก็คือไปขึ้นไปอีก นะ และโลกธาตุอย่างใหญ่เนี่ย นะ ประมาณแสนโกฏจักรวาลเนี่ย นะ พระองค์เรียกว่าติศาสตร์สีมหาศาสตร์สีโลกธาตุ นะ ก็ในโลกธาตุอย่างใหญ่ก็มีอันนี้เป็นแสนโกฏจักรวาลเท่ากับว่าอันนี้เป็นการพูดโลกธาตุในระดับระยะทาง เป็นไปได้ไหม นะที่จะมีพระผู้มีพระภาคในอีกโลกธาตุหนึ่งโลกธาตุอย่างกลางและโลกธาตุอย่างใหญ่ ทีนี้ก็ต้องไปดูในที่พระองค์เนี่ยตรัสในพระสูตรที่ว่า91กัปที่แล้วเนี่ย มีพระผู้มีพระภาคพระนามวิปัสสี นะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ต่อมา31กัปที่แล้วมีพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิกขี นี่ไม่ได้เกี่ยวกับ ระยะทางไกลละ เป็นระยะเวลานะ เป็นระยะเวลาที่ ถอยหลังไป แล้วก็หลังจาก พระองค์พยากรณ์มาแล้วจนถึงปัจจุบันว่าพระองค์ได้มาอุบัติขึ้นในโลกแล้วก็ต่อไปมนุษย์จะลด อายุเหลือ10ปีแล้วก็ เจริญขึ้นไปถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งในอนาคตเนี่ยพระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตเตยะก็จะมาตรัสรู้ ในประเด็นนี้เป็นการบอก การเกิดขึ้นของ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ยในแง่มุมของเงื่อนเวลา นะซึ่งระบุเลยเป็นองค์เลยเป็นองค์องค์แต่ละองค์ตั้งจากอดีตจนถึงอนาคตด้วย ซึ่งก็ไม่มี การเกี่ยวข้องกับ เงื่อนของระยะทางนะ ดังนั้นในกรณีที่จะมีตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดในโลกธาตุในระดับของระยะทางเนี่ยจึงไม่ใช่ ฐานะที่จะมีได้นะ อันนี้ก็ นำพระสูตรมา เปรียบเทียบเทียบเคียงให้เราได้ทราบนะ ในพระสูตรระดับของจักรวาลที่เป็นโลกธาตุ3ระดับเนี่ยอยู่ในฉบับหลวงเล่มที่20หน้าที่216ข้อที่520นะ ให้เราไปลองศึกษาอ่านดูได้ในโปรแกรมอีติปิฎกะที่เราได้ทำไปแล้ว นะ สำหรับ วันนี้นะ เรื่องของ โลกธาตุหนึ่งนั้นมีพระผู้มีพระภาคเพียงพระองค์เดียวนั้นก็ นำมา สรุปให้กับพวกเรา ไว้เพียงเท่านี้นะ ตั้งแต่ที่ตรัสไว้กับพระอานนท์ นะ ในเรื่องของที่พระองค์เนี่ยเกิดมาซ้ำกันไม่ได้ แล้วก็เป็นประเด็นเดียวกันกับพระสารีบุตร แล้วก็ในประเด็นของพระอานนท์เรื่องของระดับ นะโลกธาตุ3ระดับ แล้วก็ยกพระสูตรเรื่องของ การบังเกิดขึ้นของ พระพุทธเจ้าในอดีตและก็ในอนาคตให้พวกเรา ได้ทราบได้ เทียบเคียงนะ ถึงการบังเกิดขึ้นของ นะ พระพุทธเจ้านะ วันนี้ก็ฝาก นะ ธรรมะให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ขออนุโมทนาที่พวกเราทุกคนได้มา ประพฤติธรรมธรรมจริยายะ มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะ มาสร้างกุศลกุศลกิริยายะ มาทำบุญปุญญกิริยายะ และได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ ทุกประการ และเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และให้ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เดี๋ยวหลังจากเลิกแล้วเราก็กราบลานะ พระพุทธเจ้าพร้อมกัน หลังจากนั้น นะคณะสงฆ์ก็จะกราบลากันทำสามีจิกรรมต่อกัน นะลำดับถัดมา ก็ ให้เป็นพวกเราทำสามีจิกรรมต่อทางคณะสงฆ์นะ เป็นไปตามลำดับอย่างนี้